นี่คือ Dark Fantasy ยุคใหม่ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจไม่แพ้ยุคเก่า Re Cervin เรื่องราวของตัวเอกที่เป็นราชาปกครองเมืองอย่างผาสุกเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความรัก แต่อยู่มาวันหนึ่งอาณาจักรข้างๆที่เคยเป็นพันธมิตรก็บุกเข้ามาโจมตีเพื่อหวังยึดครองมังกรที่ถูกสะกดไว้ภายใต้พระราชวัง โดยที่ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวทำให้มังกรที่เคยหลับไหลนั้นได้ตื่นขึ้นมาทำลายเมืองเหมือนในอดีตเมื่อพันปีก่อน แต่ด้วยลูกสาวราชาที่มีพลังในการผนึกมังกรเหมือนกันกับแม่ทำให้เธอเลือกที่จะปลดปล่อยพลังนั้นออกมา แต่หากมันใช้ง่ายเกินไปมันก็คงไม่สมกับเป็น Dark Fantasy และข้อแลกเปลี่ยนพลังนั้น คือจะหยุดมังกรได้ก็ต้องแลกกับความทรงจำราชาเลยเลือกที่จะให้ลูกสาวลบความทรงจำที่มีต่อตนเองในฐานะพ่อ และให้เธอจดจำแค่แม่เอาไว้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางของคนที่ไม่รู้จักกันอีกต่อไป เดินทางแก้แค้นและทวงคืนอาณาจักรให้กลับมาผาสุกอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความทรงจำใหม่ให้กับลูกสาวตัวเองอีกด้วย เป็นการเดินทางที่ยิ่งกว่าความรัก และเป็นความแค้นที่ร้อนแรงยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ผมถึงกับตะลึงไปเลยนะ ตอนที่อ่านเรื่องนี้ คือมันมีครบทุกอย่างมาก ทุกรสชาติที่เราตามหามาในยุคปัจจุบัน การ์ตูน Dark Fantasy ที่มีหัวใจ และรู้ว่าตอนไหนควรจะเล่าอะไร รู้ว่าตอนนี้ต้องสู้ รู้ว่าตอนไหนจะใส่ฉากดราม่าเพื่อให้คนอ่านสะเทือนใจ สิ่งสำคัญมากๆ คือเขาปูให้เรารักตัวละครก่อนจะทำลายทิ้ง เรื่องนี้เล่าตัวละครที่แวดล้อมหรืออยู่ระหว่างการเดินทางของตัวเอกได้ดีมาก มันทำให้เราตอนอ่านรู้สึกและเข้าใจ ว่าตัวละครพวกนี้กำลังสูญเสียทุกอย่างไป และมันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว ในส่วนที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้ คือไอเดียเริ่มต้นนี่แหละ ที่ลูกสาวสูญเสียความทรงจำไปเพื่อช่วยชาวเมืองและผู้คนเราต้องกลายเป็นการนับหนึ่งใหม่ในการสร้างความสัมพันธ์ของตัวละคร เหมือนกับเราที่เริ่มจากศูนย์ตอนอ่านเช่นกัน ตอนที่ตัวเอกออกเดินทางไปพร้อมกับลูกสาว สิ่งนี้ก็เป็นแรงกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้า แต่ในอีกด้านหนึ่งลูกสาวก็เป็นเหมือนภาระในการต่อสู้ เพราะเธอไม่ได้เติบโตมาเพื่อถือดาบ เธอก็เป็นเหมือนเด็กคนคนหนึ่งเท่านั้น สิ่งเหล่านี้มัน balance หัวใจของตัวละครได้ดีมากเลยอะมันคอยเป็นสิ่งที่ส่งเสริมกันและกัน ในมุมลูกสาวที่จำอะไรไม่ได้เลย คนคนนี้เป็นใครนะ ถึงมาปกป้องเรา และในมุมคนเป็นพ่อ ต่อให้ลูกจำเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะปกป้องลูกเอง อยู่เคียงข้างลูกเอง และลูกไม่เคยเป็นภาระกับเราแม้สักเสี้ยววินาทีเดียว ผมรักในส่วนนี้ของเรื่องมาก ถึงผมจะชมด้านความสัมพันธ์ว่าดีและลงตัว แต่อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือความรุนแรงของเรื่องนี้มาครบทุกอย่าง ทั้งการต่อสู้ที่ดิบโหดรุนแรง จนคุณรู้สึกได้ว่าทุกดาบที่ฟันลงไป มันมีแต่ความแค้น มีแต่ชีวิตที่ต้องสูญสิ้น มีฉากที่ทำให้คุณสะเทือนใจ จนคุณถึงกับตั้งตัวไม่ทัน ว่ามันไปถึงขนาดนี้ได้ไงนะ และผมชอบการเล่าในด้านความรุนแรงนี้ จังหวะการเล่ามันคมมากเลย รู้ว่าตอนไหนที่จะทำให้เราสะเทือนใจ รู้ว่าหน้ากระดาษต่อไปจะใช้งานยังไงให้คุ้มค่า สุดท้าย ถ้าคุณอยากได้การ์ตูนดิบ dark โหดในยุคใหม่ บางทีเรื่องนี้อาจจะตอบโจทย์คุณ และผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า มันอาจจะไม่ได้โหดมากๆ เหมือนที่ใจคุณคาดหวังว่ามันต้องเป็นแบบนั้น แต่มันอาจจะเป็นเรื่องราวการเดินทางของคนที่ไม่รู้จักกัน เติมเต็มหัวใจให้กัน ท่ามกลางโลกอันโหดร้าย ที่ยังคงมีความรักหลงเหลืออยู่ก็ได้